ต้นนะครับเนาะที่บ้านของคุณแม่หนูแดงนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาซองนะครับเนาะซองหา
สวัสดีค่ะสวัสดี
แนวทางนะครับ
FC ทุกท่านนะคะค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเอสดาพารวยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณแม่หนูแดงนะคะแล้วก็มาตามต่อนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ มาตามต้นกล้วยนะคะ หรือว่าต้นตานีออกลูกกลางต้นนะคะ
นี่นะครับอ่าคลิปที่แล้วก็ได้มาเบิ่งนะครับเนาะนี่นะครับก็ออกจากตรงนี้นะครับ ก็คือตรงข้างบนนะครับ ก็จะเป็น
อืม
ปลายกล้วยนะครับ
แค่ที่สิออกอยู่ยอดมันน่ะมาออกอยู่พี่เนาะ
ท่านที่จะออกโยยอด
จ้า
โอ้ลูกน่ะ
นะครับเนาะ แต่ว่าก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับเนาะ
แต่ว่าอันยอดก็ขึ้นอยู่เรื่อยอยู่เด้น่ะ
ค่ะ
ครับ
แตกขึ้นอยู่เด้น่ะยอดมันน่ะ
โอ้มียอดขึ้นอยู่เรื่อยนะคะ
เออ
ก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับออก
อู้บ่งามเลยพุ่นน่ะยอดของเพิ่นน่ะ
ค่ะ
ออกกลางต้นนะครับเนาะ
อ่า
เอาอันมันสิสุดเด้เนาะ
ออกแล้วดิคือ
เออแต่เก่ามันสิมันแต่เก่ามันสิควายลงแล้วเด้ยอดมันน่ะมันสิบ่เป็นสิเด้
คือ จ้ะ อันนี้คือเกี่ยวกันอยู่นะคะใบกล้วยก็คือเกี่ยวกันไว้
เออ
นี่
พุ่นน่ะ
อยู่ค่ะ
นะครับสุดลุก
ไปกลวยขึ้นไปแล้วเด้อ
อืม
ค่ะ
นะจ้ะอย่างงามเลยพุ่นน่ะว่าบ่ได้สังเกตเบิ่งเนาะแต่มาแต่งวดก่อนก็บ่ได้เบิ่งนี่
อืมนะครับ
อืม
เป็นที่แปดนะครับเนาะก็บ่เคยเห็นจักเทียนะครับก็เพิ่งจะมา
แปลกว่ะ โอ้ยเกิดมาก็เห็นนี่แหละนี่
อืม
มา
ให้มันเกิดจังซี่ว่ะ
คุณแม่หนูแดงมายืนอยู่ในจังน้อยนะครับ ก็คือ คุณแม่ได้นับเบิ่งไปว่า
บ่ได้นับ
มีจักหวี
หน่วยแต่ว่านับแต่หวี
อืมนับเตวี
อ๋อได้นับแต่หวีบ่ครับ
ว่ามันสิบเอ็ดหวี
อ๋อก็คือ
เอวี
นับได้สิบเอ็ดหวีนะครับเนาะ
ว่านั่นก็สิบเอ็ดหวีคือกัน
อ๋อครับ
พอกันครับ
โอ้แต่อันนั้นออกรูปปกติไหมคะ
ปกติ
โอ้ต้นนู้นออกรูปปกติแต่
อ๋อ
ตัวนี้ก็สิบเอ็ดหวีแต่ว่า
ต้นนี้ออกรูปผิดปกตินะคะ
มันหน่วยหวีหนึ่งมันเศร้าหน่วยพุ่นเด้
อ่า
อ๋อหวีหนึ่งมียี่สิบหน่วยคุณนะครับเนาะแต่ว่าอ่าอันนี้นี่ลองนับเบิ่งจากหวีนะคุณแม่ลองนับให้เบิ่งนะว่าเอาหวีใดก็ได้ว่ามันมีจักหน่วยนะ
เอามาบัดนี้ก็บ่เห็นบัด อืมมันมีกบคนบ่นะนับถึงด้วย
บ่บ่ถึง
ถึงว่าจะ
พี่ครับมามายืนทาง
แล้ว
มาอยู่ทางไปยืนทางพุ่น
พี่ก็ได้
ค่ะ
นะครับลองลองนับเบิ่งนะครับเพื่อ
วีใดที่มันนับง่ายก็เอาวีนั่น
ครับ
วีที่สองก็ได้ตรงนี้ละฟ้ามันหน่วยหลายอีนับคุณ
เกี่ยวกันนะคะ คือหวีหนึ่งเนี่ย คือจะเกี่ยว
โอ้เป็นเกี่ยวคนโค้งเนาะ
เกี่ยวไว้นะคะ จะนับยากหน่อยหนึ่งนะคะ
โอ้เป็นโค้งเนาะ
ที่นับไปยังเที่ย
เป็นโค้งขึ้นครับ
นับได้บ่เอาตังค์มาบ่
ค่ะมีผู้ช่วยนะคะ
เอา
ผู้ช่วยหา
เอาเอาตังค์ไปง่อย
โต๊ะมาให้ปีนแล้วนะคะ
อืมเออนั่น
ก็ถึงเนาะ
เออนั่นแน่เออเอาไฟส่องบ่เออเนี่ย
ห้าเจ็ดแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่
สิบสองนะคะสิบสองลูก
ที่สองอยู่บ่
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไหมคะ
แถวแต่ละแถวมันจะอืม
สิบสิบเอ็ด
หนึ่งสอง
สิบสองสิบสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สิบสามนะครับแถวทางนี้
แปดเก้าสิบเก้าวะ
อันนี้สิบสาม
หืม เขาบอกให้ซื้อเลขเก้าหนึ่งพร้อมดิ
สิบสี่สิบห้าสิบ
ว่ามัน
ค่ะ
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
สิบเก้า ไม่ยี่สิบบ่
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามลูก
แม่นอยู่บ่
งานบอกยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่
นับบ่ถึงนะ
เดี๋ยวได้ครับเด้อ
เพราะว่าหวีปกติคือจะตรงแล้วก็จะนับง่ายนะคะ
เดี๋ยวนะครับ
อืม
แต่อันนี้คือเกี้ยวเลยค่ะหวีก็เป็น
อ่าหนึ่ง
แต่ว่า
เกี้ยว
สองสามสี่ห้าหก
วีนี่วีนี่งามเลยเนาะนี่เนาะ
เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นี่ วีมันอากมานี่นี่วีนี่งามนี่
อืม
สิบสาม
เอานับ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
เอามันย้อนลงข้างล่างก็มีตัวนี้
สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามนะครับ
มันก็แม่นบ่
นี่ยี่สิบสามลูก
แม่นตัวมันย้อนลงมาน่ะ
ครับ
เออ
แม่นอยู่บ่
เออเออ
อันเดียวกันใช่ไหมคะ
มี
แม่อันเดียวกัน
สิบเอ็ดหวีบอกคุณแม่
หวีเดียวกัน
เอ็ดบี
สิบเอ็ดหวียี่สิบสามลูกนะ
ปีนี้มีจักลูก
นี่นะครับก็คือกล้วยเครือนี่นะครับ มีทั้งหมดสิบเอ็ดหวีนะครับหวีละยี่สิบสามลูกนะครับเนาะโดยประมาณนะครับแต่มานับให้
วีละสิบแปดสิบเก้าวีละ
แต่เราเอา
ครับ
เก้า
ตามหวีดีกว่านะ
อืมเอาเป็นวีดีกว่าเนาะเออนับวีดีกว่ามัน
ถ้าโชคก็คือโชคนะคะ ค่ะเพราะว่านับยากมากนะคะ
ครับ
หวีก็เกี่ยวกันเหมือนกันนะคะ
สังเกตเบิ่ง
มันหน่วยหลายโพดมันนับ
อันนั้นก็เป็นเนื้อขาวๆใส่
ค่ะ
นี่มันเป็นดอนดอน
อันน่ะ เออ เป็นดอนๆก็มีเด้
อืมดูด้วยค่ะเหมือนมีแนวทาง
น่ะน่ะมึงดูล่ะมึงดูน่ะ
ดอนดอนก็มีแหม
ค่ะ
นะครับ
นั่นน่ะ
ค่ะใช่ค่ะ
น่ะเครือกระดอนเด้
นั่นน่ะหน่วยนี่น่ะ
บอก
เออ
ค่ะ
อื
อือหือ
ม
แตกนะคะ
เนี่ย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 เห็นบ่น่ะนั่น
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเพิ่นสิหาแกแล้วนั่น
เดี๋ยวพันสีหาคุณแม่
มันมีเลขซ้ำบ่ล่ะอยู่หั่นมีบ่
บ่เห็นบ่เห็น
บ่ได้
ครับถ้าถ้าจะไปกว้างภาคไหนนะครับ
อืม
มันสีซ้ำนะครับ หน่วยเพิ่น
แต่ว่า
เออ
สีซ้ำ
สิตัดปียังบ่ทันตัด
ปล่อยกันค่ะ
จังว่า
อ๋อแต่ว่า
เพิ่นว่าถ้าบ่ตัดมันบ่แก่บ่แม่นบ่
เออมันบ่ตึง
เบิ่งเอาได้อครับเด้อ
มันบ่ตึงเด้
ไม่ใช่หรอกถ้าลักษณะออกมาเป็น
อืม
ไว้เอาไว้
รอยเรียวนิ้วมือแบบนี้แล้วคงมาให้โชคอย่างเดียวเราคงจะกินไม่ได้หรอก
เนาะ คงจะบ่ตึงดอก
เพราะว่าไม่ใหญ่แล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแล้วบ่เป็นตาใหญ่เนาะบ่
อืม
ค่ะไม่ใหญ่นะ
เป็นตาตึงนะ
บ่เป็นตาเต็มเนี่ยแต่ว่างามอยู่หั่นอืมบ่เต็ม
เป็นหน่วยรีบๆนะ
ค่ะ
แต่เบิ่งมันสิจงบ่
ซองนะครับเด้อซองแนวทางซองหาแนวทางน้ำกันนะครับ
ตรงนี้แปลกที่สุดนะคะเป็นขาวๆนะคะ
เอาเขาก็ซอกกันแกล้งตัวละเนาะ
แต่ว่าเลข
อืม
ค่ะ
เลขสิบห้าอยู่นี่ก็ยังบ่ทันได้ลบนะ
ค่ะ
ยังสิบห้า
ครับเนาะ
แปลกที่สุดนะคะคือ
ก็ยังคือเก่า
เลขสิบห้า
เจ็ดสองก็ยังคือเก่าอยู่น่ะ
ลูกนี้เป็นสีขาวๆนะคะ
ครับ
ลูกอื่นจะเป็นสีเขียวนะคะ
สองเจ็ดหนึ่ง แล้วสิซื้อเจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง
อืม
ได้แล้วล่ะสิบหกกับสิบเจ็ดนั่นน่ะแต่ว่าอั่นสิซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งกับโอ้เจ็ดสอง
จ้ะ จ้ะ
กับหาเก้า
ครับ
อ่า
ห้าเก้าขอซื้อแต่ลอตเตอรี่แล้ว
หาเก้าเจ็ดเก้า
เจ็ดห้าเก้าไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ใบหนึ่ง
หกศูนย์ยังไม่ได้
จ้ะ
อืมก็คุณแม่มักตัวใดนะครับผมดูที่ไล่มาเมื่อกี้มีตัวใดแน่นะครับ
เอาแบบใจเจ้าของคิดชอบเลยค่ะ
เอาใจคุณแม่มากนะครับ
นี่ก็มักอันเก้าอ้วนมักเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสองกับห้าเก้า
จ้ะ
โอ้เจ็ดสองแล้วก็ห้าเก้านะครับเนาะที่คุณแม่มักนะครับ
เพราะว่าเห็นอยู่นี่เจ็ดสองนี่
ไป
จ้ะ
เพราะว่าอยู่หมอเห็นที่แรกน่ะเห็นเจ็ดสองเจ็ดสองห้า
ต้นตัว เออเจ็ดสองหันละนั่นน่ะ อืม
จ้ะ
ครับ
สองห้า
เห็นแต่ที่แรกน่ะมันเจ็ดสองห้า
อืม
สองห้าหั่นล่ะหันมาลบได้ล่ะยังคือเก่าอยู่
ครับ ก็ยังคือเก่าอยู่เนาะครับ
เก้าเจ็ดสองหันน่ะมองกล้องอยู่ เงินบ่หลายคือเขาเจ้าเฮาบ่ได้ซื้อหลาย
ครับ ไม่ได้ซื้อหลายนะครับ
ใช่ค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่นะไว้นะ
ก็
ซื้อ
ค่ะ
ยาย
ลอตเตอรี่หลาย
ก็ขอให้มีโชคมาเรื่อยๆ
ก็ซื้อลอตเตอรี่เตรียมไว้เพราะ
ขอซื้อไว้
เนาะค่ะ
อ่า
อันนี้ละ
ก็สิซื้อ
เอาเจ็ด
เพื่อ
เลขนี่ล่ะที่เขาเห็นนี่ล่ะ
ขนาดบ่ได้บอกเขาเรียกว่าเลขอันเลขตัวที่สาม
เพื่อได้รางวัลใหญ่แล้วครับเนาะ
เออว่าถ้าได้รางวัลไง
มันนะอัน เลขตัวเลขเจ็ดบ่ได้บอกเขาเด้แกบอกว่าหาเก้ามันนี่มันมาจับให้เบิ่งเนี่ยเอ้ามันไม่เจ็ดหาเก้าได้แม่เอาบ่ว่าสั่นเมื่อก็เอาเลยเจ็ดหาเก้าตัวแมนตัวหันดอก
อืม
อืม
ค่ะ
เจ็ดหาเก้ามาสั่นน่ะ
อืม ตรงตรงที่เรามาเอางวด
ตรงตรงๆเลยได้เจ็ดหาเก้าเลย
แรกนะคะที่เรามาเอาวันแรกเนาะเจ็ดห้าเก้า
อืม หาเก้านะเอาได้
แมน
เอาก็คือได้แล้วแม่นบ่ครับได้ลอตเตอรี่เขียนหาเก้าแล้ว
ได้แล้ว
ได้แล้วแต่ว่าแม่ว่า
อืม
โอ้นะครับ
ทันได้ได้
เจ้าของบ้านยังไม่ทันเลย
เนี่ย
เจ้าของบ้านบ่ทันได้ไล่นะ
ของบ้านยัง
เจ้าของบ้าน
ครับเนาะ
ได้
บ่ได้
ยังไม่ทันได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวอีแตนเดี๋ยวเบิดแล้ว
บ่
อ่ะ
นั่งบ่พูดหนีตลาดอาจสิไปตลาดอยู่
จัก
ก็
มีมีอยู่เหรอคะ
เอ้าบ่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 อันบ่
แต่ว่าสองสองเก้านี่มันมีแล้วอัน
จ้ะ อ่า
เต็มหมดไม่มีเพราะว่าเลขตัวนี้มันได้มาจากบ้านนาแวงคำพู
อืม
ครับ
อืม
สองสองเก้านี่ได้แต่สองเก้า
โอ้รอยแป้ง ค่ะรอยแป้งก็เป็นรอยเก่านั่นเหรอคะ
เออบ่มีไผมาลูก
โอ้รอยแป้งก็ยังอยู่ น้ำค้างตกก็คือไม่หายเลยเนาะค่ะ
เออ บ่
อืมนะครับเนาะก็ยัง
แต่ก็บ่ฝันบ่หยังเด้
เจ้าของคือ
โอ้
แม่บ่ฝันเด้
กัน
ก็ยังบ่ฝันบ่หยังเนาะคุณ
เนี่ย
อืมก็บ่
แม่เนาะ
ฟันแต่ดาอะไรดานฟันแต่มือแรก
ตามบ่หยังเด้ บ่ตามบ่หยังเด้
ก็หยิบหยิบเอานะคะ
แต่ปกติอยู่อยู่
ครับ นี่นะครับ
แกก็มาจากทางหามาแล้วก็มาเกี่ยวต้นกล้วยไว้
อืม
แปลกเนาะ
จะมาลักษณะนี้นะคะ แล้วก็
อืม
นี่นะครับมื้อนี้ก็มา
โค้งเกี่ยวไว้นะคะเกี่ยว
อืม
ไอตอนเกี่ยวยังเกี่ยวหันไม่ได้เห็นไหมดูมือปลายมือ
อืม
มันกลับแล้ว
อันอันออกมาจังสี่ที่แรกออกมาจังสี่กันเกี่ยวกับขึ้นไปสั่น
อ่า อืม
เห็นบ่เออ
เกี่ยวกลับไปสั่น
แต่แต่ตั้ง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 แต่ที่แรกมันเกี่ยวมาทางไหนมาแม่นบ่
อ่า เกี่ยวทางนั้นค่ะนี่ไง
เออ
มาทางนี้แล้ว
นี่ไงก็
เออ
นี่แต่ว่า
ลักษณะมางี้ไง
เออ
เกี่ยวแล้วก็หันไง
เออบัดนี้บัดนี้เพิ่นหันกลับมาทางนี้
กลับขึ้น
ค่ะ
มันกลับไปทาง
ได้อบัดนี้
หันกลับ
คุณที่เก่าทาง
นี่นี่นี่ตัวนี้ตะกี้สิเข้ามาทางนี้บ่นี่โค้งมาสิได้บัดนี้
ทาง
อืม
อืม
ทุ่งนา
ครับ
ค่ะ
พุ่นล่ะ มันก็กลับ
โอ้
เออ
ขึ้นทางเก่า
อันนี้เป็นโค้งนะครับเนาะ
กลับขึ้นทางเก่าค่ะ
โค้งไปทางเก่าอีหลีล่ะนี่
โค้งกลับขึ้นมานี่นะครับ
ที่จริงว่ามันสิออกมาพี่เด้
เออ
เพราะว่า มัน
มันอวนมาทางนี้เหรอเนาะ
โค่นมันออกมาทางนี้
ค่ะ
เออ
เห็นบ่
ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอันนี้เป็นโค้งเนาะโค้งไปเรื่อย
อันนี้มันเกี่ยวกลับขึ้นทางหลังที่เก่า
อืม
ๆครับ ก็ถือว่าแปลกนะครับเนาะ
แปลกๆอยู่
ค่ะก็หยิบไว้ห้าเก้ากับหกศูนย์บ้านเลขที่เท่านั้นนะคะ
ครับ สังเกตเบิ่งกะเหลี่ยมดี
อืม
ไม่งั้นก็
นะครับ
บ้านเลขที่กันหนึ่งหกศูนย์ไหม
นับกล้วย
อ๋อบ้าน
เอาหนึ่งหก
นับกล้วยหนึ่งหนึ่ง
เลขที่กันหนึ่งหกศูนย์
เออหนึ่งหกหกหนึ่งสิ
หนึ่งหกหกหนึ่งนะครับเนาะ
เลขสองตัวไว้นะ
เอาใจที่ชอบอะค่ะ
อืม
เผื่อมาแบบใจชอบนะคะ
อืม
เบิ่งเอาเด้อครับเด้อซองน้ำกันนะครับ
ผู้ใดว่าอันนี้มันคือเลขเจ็ดวะ
ไหนค่ะซองไหนค่ะ
อะไรครับ
บ่นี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 ่คือเลขเจ็ดวะนี่คือว่า
โอ้เต็มเลยค่ะ
เออ
น่าคือว่า อีหลีได้น่ะคืออีหลีได้เลยน่ะ
คือ คือคืออยู่ต้นกล้วยอยู่ขาบกล้วย
ฮะ
เออโอ้ยเลขเจ็ด
น่ะเห็นบ่
โอ้ย
เออ
คักๆเลย
เลขเจ็ดแบบคนโบราณเขียนไว้เลย
เออ
เออเลขเจ็ดไม่ขีด
นะคะ
หน้ามึงดูไหนไหนในบ่ได้ก่อนด้วยขีดได้เลขเจ็ดคักๆเลยน่ะเห็น
นะ
จะจะจะให้ฝนส่องดูก่อนค่ะ
บ่น่ะ
นั่นแหละเลขเจ็ดเลยแบบนี้
นั่นน่ะ ตั้งเทิงเป็นหยังบ่หัน
ซึ่งเลขหนึ่งบ่
เลขหนึ่ง
นั่น
ว่ามันหนึ่งเห
โอ
ตรง
รอนั่นนะ
้ย
พอดี
อืม
เป๊ะๆเลย
โคตรเหยียบมา
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ด
แม่นั่นน่ะน่ะหนึ่งเจ็ดคักคัก
เออหนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดนะครับ
เดี๋ยวขอแป๊บนึงขอ้
โอ
บ้านเลขที่หลัง
ยเลขเจ็ด
เอดดาไปส่อง
เก่าเด้น่ะ
เลขเจ็ดคักคักเดี๋ยว
ก่อน
สิบเจ็ดนะ
หัวก็สังเกตได้อนี่นะหัวก็สังเกต
เอา
สิบเจ็ดนะบ้านเลข
ครับ
ขอไฟหน่อยค่ะ
ที่หลังเก่า
หัวก็สังเกตบ้างนี่เนี่ยนะโอ้ยประเทศไทยมันเลขเจ็ดคักเลยนะ
ค่ะ
ครับ
เห็นอยู่
เห็นคักเลยบาดนี้บ่เขาบ่ได้สังเกตตัวนั้น
เห็นตั้งแต่หลายมือแล้ว อะไรเลขเจ็ดนั่นนะ
อื
ที่แรกยังไม่เห็นใช่ไหมคะ
มบุเนี่ยเห็นคักเห็นเนี่ยแล้วไปเดี๋ยวคนสิซื้อน้ำเจ้าวันนี้ล่ะแต่
บ่อัน เห็นเห็น
ค่ะ อันนี้เป็นธรรมชาติเนาะค่ะ
เบิ่งเด้อหนึ่งเจ็ดนี่
อืม
นะคะ เป็นธรรมชาตินะคะ เนี่ย ซูมดูนะคะ FC ทุกท่านค่ะ เจ็ดก็คือเป็นเจ็ดสมัยเก่าที่คนแก่เขียนแล้วก็จะตัดขานะคะ
เจ็ดก็งามงามอืม เจ็ดงามงาม
ค่ะเจ็ดหนึ่ง อันนี้คือเป็นยางกล้วยนะคะ
อืม
FC ถ้าสังเกตดูดีๆ เป็นยางกล้วยนะคะ ไม่
โอ้เพิ่นแตกออกมาจริงแตกออกกลางต้นเลยนะครับเนาะ
ค่ะไม่ได้มีรอยอะไรนะคะเป็นยาง
แม่น
แตก
กล้วย
กลางเลย
กลางต้น
นะคะ
นายน่ะพุ่นน่ะ
ต้นยังวะ
โอ้แปลกนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็บ่เคยเห็นเลย
แต่เบิ่งกาบตัวนี้ยังมันลงมาเด้นี่ตัวปกติกาบตัวนี้ลงมาหอเด้นี่
อันนี้คือออกกลางลำนะคะกลางต้นนะคะเนี่ย
ครับ
นี่มันบ่ลงมาเด้นี่บ่สิอยู่ทั้งฟ้าเด้พุ่นนี่บ่พุ่น
เนี่ยคือออกกลางต้นนะคะ
โอ้เพิ่นแตกออกมานี่นะครับเนาะ
โอ้ยแตกขึ้นไปทั้งเทิงตัวนี้ยาย
โอ้แปลกแปลกแปลก
กาบขึ้นไปห้องเทิงเลยตัวเนี้ย
กาบตัวนี้ก็แตก
นี่กาบตัวนี้บ่ปกติมันจะลงมาน้ำน้ำน้ำเครือเด้นี่ตัวนี้
อืม
ค่ะ
ครับ
นี่นี่
มันสิออกยอดอันนี้มันบ่ออก
อืม
พุ่นบัดนี้ขึ้นไปเทิงพุ่นบัดนี้เพิ่นกล้วยยางงามได้กล้วยพวกใหญ่ได้พุ่นใบมัน
กลาง
ครับ
ปกติใบก็จะลงมาเด้เออ
ใบมันสิสวยเด้ใบมันสิอัน
ใบเป็น
มันเป็นจังซี่เด้นี่
มันสิเออ
กลวยเหมือนกลวยใบสีเลยนะคะ
เออแม่นี่หลี
เออ งามว่ะ
ที่กล้วยใบสีเลยแหม
โอ้ นี่นะครับ
นี่น่ะปลายมันปลายใบเพิ่นน่ะงาม
ค่ะ อยากได้หรือเปล่าอยากได้ก็ขอให้ออก
ครับ
น่ะ
เจ็ดหนึ่ง
อืม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามไป
เออ
โอ้งามงามครับ
งั้นก็มาเข้าฝัน
งามบ่ผู้เจ้าว่างามดีเด้อพุ่นน่ะ
อืมมาเขา
เข้าฝัน
ครับ
ฝันมาบอก
แม่หนูแดงนะ
มาบอกตัวเก่งๆกันจากใด
ครับมาบอกตัวเจ๋งๆนะครับเนาะ
อืม
มาให้โชคให้ลาภเด
ปังๆเลย
ค่ะที่เอสส่อ้งขึ้นไปนี่คือเป็นใบกล้วยนะคะ
อ
คือเขาเรียกแก้วกันนะคะ แก้วกันเหมือนใบสีหรือว่าเสียนพญานาคนะคะ
เออเข้าไฟ
นี่นั่นเพิ่นก็กดมานี่นะครับเนาะ
กลับขึ้นอันเอ๋อ
อืม เห็นบ่ละงอขึ้นไปเห็นบ่งอ
มันสิได้หาแนวมาค้ำเด้นี่ฉันบอกมันสั่นสิหักเด้นี่ฉันบอก
อืม
หาไม้มาค้ำไว้
แม่สังเกตดูไหมคะว่าเขาเกี่ยวทุกวันคือเกี่ยวออกไปทุกวันทุกวันเลยใช่ไหมคะ
อืม
นี่นะครับเพิ่นจะเกี่ยวต้นเจ้าของนะครับเนาะ
เจ็บบ่เข้าแล้วบ่เท่า
นี่นะครับ
ไม่ต้องตัดนะปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปเลยนะคะ
นี่นะครับเพิ่นจะเกี่ยวต้นเจ้าของนะครับ โอ้นะครับเนาะก็เป็นที่อัศจรรย์นะครับเนาะ
เฮ้ย
ค่ะแค่เห็นเลขหรือเห็นแนวทางแล้วก็จดเอาไว้นะคะ เอาไว้เสี่ยงโชคในวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ เป็นยางกล้วยอะนะน่ะที่สังเกตดูดี
มันเป็นเองเด้บ่ได้มีผู้ใดเฮ็ดหยังเด้
ๆค่ะ ค่ะ
อืมเนี่ยมันมันสีอันเด็กมันสีอันสี่สิบเจ็ดนี่ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย
พอหวยก็ออกวันที่สิบเจ็ดด้วย
อืม
สิบเจ็ดกับสิบเอ็ดนะครับเด้อเพราะว่า
สิบเจ็ดกับสิบเอ็ด
แม่นอยู่พอกระวางสั่นล่ะ
เพราะว่า
แม่นอยู่พอกล้วยมีสิบเอ็ดหวีแหม
จ้า
กล้วยมีสิบเอ็ดหวีนะครับ
อืม เพราะว่าเห็นยังเห็นอยู่มื้อนั้นเห็นหาหนึ่งหนึ่งได้มื้อนั้น
คือแน่นอนแล้วใช่ไหมคะคุณแม่หนูขอถามย้ำสิบเอ็ดหวีคือแน่นอนแล้วเนาะ
ก็คือนับได้สิบเอ็ดหวี
นับแต่ออกใหม่ๆผุนเด้
โอ
โหน้ำแต่ออก
้
แต่แต่มัน
ไม่มา
แต่
เต็มใหม่ๆ
สิบเอ็ด
มันบ่ได้เต็มกัน
เห็นบ่
จ้า
บ่ได้เต็มผุนเด้นับเบิ่งว่ามันสิบเอ็ด
ห้าอาทิตย์หนึ่งได้บ่ห้าบ่ได้มาเห็นบ่อาทิตย์
ค่ะ จ้า
หนึ่งสอง
หนึ่งนี่เนาะ
อาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ได้
สาม
อาทิตย์หนึ่ง
มานะคะ
สี่ห้า
พอดีเพิ่นตอกเต็มเครือเต็ม
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
นี่เพิ่นเลย
โลกอีหลี
เนาะ
โอ้
วันนี้นับลูก
นั่นน่ะลูก
นับลูกนะครับ
ลูกละสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
เอา เขาให้เอาง่ายๆก็คือสิบเอ็ดละค่ะกับสิบเจ็ด
อืม มันหลายโพดเนาะสิเป็นนับหนึ่งว่า
เขาว่าเพิ่นว่าเขาว่าเลขอาจจะตองได้สิงวดนี้
ค่ะ ค่ะ
บ่สองสองกับหนึ่งหนึ่งบ่
โอ้กล้วยด่างนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่บอกว่ามันเป็นกล้วยด่างยังวะ
เป็นกล้วยด่างนะครับ
เออ
เป็นกล้วยได้เลยของเจ้าแดงกล้วยจะมีราคาได้กล้วยด่างเครือ
นี่นะครับ
เขาถือว่ารัก
กล้วย เครือด่างได้บ่นั้นใบด่างด่างได้บ่
เอาไม่ได้นะคะเป็น
เกี้ยด่างนะครับเนาะ
มณีเนตร
โอ
เออมาเอา
นาคี
้
ตีละเจ้าจากพ่อของ
เป็นเกี้ยกล้วยด่างนะครับเป็นสี
เป็น เป็นมณีเนตร
แน่ไปแจ้
ขาวขาว
นาคี
กล้วยด่าง
ด่าง
คนลุก
ไปเว้า
นะครับ
เลยนะคะ
อีกได้ไหม
อืม
กล้วยด่าง
โอ้แปลกนะครับกล้วย
กล้วยด่างเด้
ด่างสีขาวนะครับเนาะ
ว่ามันด่างแต่บะดอกไม้เด้มันกล้วยกระด้าง
ค่ะ
โอ้หมากไงนี่นะครับหน่วยกล้วย
เสื้อกระด้าง
บากอันอันอันหน่วยกระด้างอัน
นี่นะครับ มันจะด่างนะครับเนาะ
อืมเสื้อกระด้าง
อันเครือกระด้างไหม
ค่ะ
หน่วยกล้วยเป็นกล้วยด่างไปเลยนะครับเนาะกล้วยด่างสีขาวนะครับเนาะโอ้ผมสิขอจังนอเนี่ยเด้อ
มาเอาเนี้ย
ผมสิขอจังนอเนี่ย
คุณน่ะมีหลายหนออยู่พุ่นน่ะ
ค่ะ
สามนอสี่นออยู่
นี่ครับผม
อันนี้นี่ก็ว่ามันออกเครือแล้วบ่นี่
ออกแล้ว
ออกแล้วแต่ว่านี่ออกธรรมดาเด้อเออนี่หน่วยใหญ่อยู่นี่
เออ
โอ้นี่
น่ะ
สิบเอ็ดหวีอันนั้นน่ะ
นะครับ
ป้านี่ก็บักใหญ่เลยพุ่นน่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปขอดู
เอาฮะ
ต้นธรรมดานะคะ
เอ็ดหวี
อืม
คือพันธุ์เดียวกันนะคะ
กัน
คือพันธุ์กล้วยหอมนะคะ กล้วยหอมทอง
เงาเดียวกันคักๆเลยนี่
เอามาแต่นครพนมหมดเนี่ยนี่
ครับ โอ้ค่ะ
เงาเดียวกันเลยนี่
ท่านนี่
โอ้นี่คือออกธรรมชาติ คือออกก่อนเครือนู้นใช่ไหมคะ
นี่เห็นบ่ดา
ก่อน
เห็นบ่มันจะลงมาเสียนบ่นี่
เออออกก่อน เออ
จ้า
ใบใบใบสีเขาห่อกล้วยน่ะ
จ้า
ใบสุดท้ายมันจะลงมาแบบนี้เลยนี่เห็นบ่นี่
อันเดใบมันมันสิสุดจังสั่นล่ะ
ค่ะ
อันนี้มันเลยซี่ขึ้นถ้าผมเป็นกล้วยขึ้นในต้น
ถ้ามันออกเครือนี่มันสิใบมัน
ค่ะ
นั่นน่ะ
สิสุดจังสั่นล่ะ มันสิบ่ใหญ่
เห็นบ่ปกติว่าเครือเครือบ่ใหญ่เลยพุ่นน่ะ
มันสิบ่ใหญ่เด้
ค่ะ
โอ
หวีก็ใหญ่เด้นี่
้นี่นะครับต้องเป็นจังซี่นะครับเนาะ
ใหญ่คักเนาะ นี่ธรรมชาติมันจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ธรรมชาติจะเป็นจังซี่นะครับ
เออธรรมดามันเนี่ยจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อันนี้คือธรรมชาตินะคะ อันที่ส่องเมื่อกี้นี่คือเหนือธรรมชาติค่ะ
อืม
อืม
นี่นะครับก็คือออก
โอ้ เอาถ้าใส่กล้วยหวีกล้วยใหญ่ให้เพิ่นเบิ่ง
ครับ
ค่ะนี่ค่ะถ่ายแล้วค่ะ คือธรรมชาติคืออย่างนี้ค่ะ แต่อันเมื่อกี้คือเหนือธรรมชาติ
เจ็ดหวีคือกันนี่ก็ได้เออ
เนาะ
หาแนวคำอีกนี่ก็ได้มันใหญ่โพดมันสิหักอ้ามเป็นกินก็ตัดลงมาแต่ละหวีเด้น่ะแต่ละหวีสองหวีมันก็ตัดลงเลย
หนาหนางอ
นะครับก็เป็นอัศจรรย์เนาะคุณแม่นะผมก็บ่เคยพบเคยพ้อจักเที่ย
ไม่เคยเห็นบ่
ครับ
เอาบอกอ้ายใส่ขึ้นมิดเถอะเสีย
มันบ่ได้ยากมัน
มันได้ยากนะมันได้บักงูจักหัวกันนะ
ค่ะ เอาก็มาถึงท้ายคลิป
มันยากบ่ล่ะ
มันยากบ่ต้นนี่
แล้วเนาะค่ะ
มาส่องเบิ่งจักหน่อยนะครับเนาะ
จักบ่เคยตำ
จ้ะมาส่องแป๊บหนึ่งนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะ
ต้นนี้มันออกดี
โอ้ยทั้งหัวเพิ่นพุ่นเนาะ
ค่ะอันนี้เป็นด่างๆนะคะเนี่ยค่ะ
ส่องเบิ่งเพื่อ FC
เอะจะไม่เอามือต้องนะคะ คือจะส่องกล้องให้ชมนะคะ ค่ะ เป็นด่างนะคะ
เบิ่งเอาโลดผู้ใดเบิ่งได้เบิ่งเอา
ต้องหาตัวเลข
อืม
ส่องหาตัวเลขหาเลย
นะครับ เบิ่งนะครับเด้อ FC เบิ่งเอาดูเอานะครับได้ผ้ามาแล้วนะครับ
อืม
ได้ผ้ามา
เริ่มเอามีโชคหาหมัน
มาแล้วก็มา เบิ่งเอาเพื่อมีโชคมีหมาน
โชคมีทรัพย์คือเจจินดาเพิ่นว่าหั่นมักแล้วมักแล้วเพิ่นว่า
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนำเลยมาจากมาเนี่ยอื่น
อันนี้คือคนละหวีใช่ไหมคะแม่อันนี้อันนี้กับนี้
เออ อืมคนละหวี
เด้อขอกวดจักหน่อยสองหน่อยเลยเด้อเจ้าแม่เอ้ยอ้วนมาคุ้ง จะมากล้วยมาซะปากก็ได้
อ๋อเบิ่งเอาดูเอานะครับ
อ่า
แต่ว่าแนวทางตัวเลขนี่ก็คือ11หวีนะครับ กล้วย11หวีนะครับ
ค่ะสิบเอ็ดหวี
แล้วก็
มันบ่ตองโดนเลยเด้เนาะ
จ้า
ครับ
ย่านมันบ่ตองคือว่า
ค่ะก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่เอาเนาะค่ะ
กล้วย11 หวีนะครับแต่ว่า คุณคุณแม่นี่มักตัวเลขตัวใดนะครับ
ตอนแรกว่าจะเอาหนึ่งหนึ่งสองสองนี่แหละไว้
อืมหนึ่งหนึ่งสองสองค่ะ
หนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ
นี่
งวดที่แล้วเขาได้ตัวใดก็ครับ
เจ็ดห้าเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง
แต่งวดที่แล้วก็มา
แล้วก็เลขที่บ้านคุณแม่อะไรนะคะ
ร้อยหกสิบกับสิบเจ็ด
หนึ่งหกศูนย์นะครับ
หนึ่งหกศูนย์นะคะ กับสิบเจ็ด
ก็คือ
บ้านเก่ากับสิบเจ็ด
อืม
มางวดที่แล้วนะครับเนาะเข้ากับจุดทูบได้แปด
เออ
เก้าหนึ่ง
เออแปดเก้าหนึ่ง
เออ ยังว่าได้ซื้ออยู่ได้แปดเก้า
นะครับ
เออ
หนึ่งหัน
อืม
จุดทูบได้แปดเก้าหนึ่งนะครับส่วน
เลขถูกวันวันได้ซื้ออยู่เลยนี่
แม่นอยู่เลยซื้อว่าได้ซื้อ
ส่วนแนวทางแม่ตานี่นะครับ ก็คือ
เลขทั้งหัวมันเลย
เจ็ดห้าเก้านะครับเนาะ
อืมค่ะ
แนวทางแม่ตานี่เจ็ดห้าเก้านะครับ
จำได้
บ้านเลขที่นะครับหนึ่งหกศูนย์นะครับเนาะบ้านเลขที่หนึ่งหกศูนย์นะ
นี่มา
ค่ะ
ครับ
หลังไม้นี่หนึ่งหกศูนย์หลังเก่านี่สิบเจ็ด
อืมค่ะ
ออกดูดูได้ล่ะ
ครับ
บ้านเลขที่หลังเก่า
อืมค่ะ
ยังบ่ได้ซื้อได้เสีย
อืมนะครับ
อะรอบนี้ลองซื้อดูนะคะ
อืม
คุณแม่
จังว่านั่นล่ะ
เอาบ้านเลขที่หลังใหม่ก็หนึ่งหกศูนย์ใช่ไหมคะหนึ่งหกศูนย์หลังเก่าหนึ่งเจ็ดแล้วก็กล้วยก็หนึ่งหนึ่ง
เอา
นี่ค่ะ คุณแม่ก็
ก็
สอยมะละกอนะคะ
ขอคนเดียวละ
ค่ะ
จะให้แล้วมือแรกน่ะ
ของของก็ห่วงขายนะคะ แต่ก็ยังห่วงมะละกอนะคะตอนนี้
เออ เออ
โอ้ย
จับสันเนี่ยล้วน
นี่อะ
แต่อันนี้ก็ไว้อย่างนี้ค่ะ ไม่ต้องตัดออกหรอก
เออแมนอยู่ดอก
อืม
หัวปี
บ่ไปเพิ่นจังซั่นล่ะ
ยังว่าบ่กล้าตัด
เพิ่นมาจะใส่ไก่เพิ่นจังซั่นล่ะ
อ่าก็กินไม่ได้แล้วล่ะกล้วยอันนี้
แมน
กินบ่ได้ดอกขม
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นสิให้กินมันก็สุกให้เฮากินนั่นล่ะ
ก็คือกล้วยสิบเอ็ดหวีนะครับเนาะ
อ่า
สิบเอ็ดหวี
กล้วยสิบเอ็ดหวีนะครับ
เมื่อวานเป็นวันพระมีอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่ มีฝันมีอะไรไหมคะมี
อืมบ่ฝันหยัง
อะไรมาโดนจิตโดนใจให้เห็นหรือฝันมั่งไหมคะ
บ่ ย่างไฟมาเบิ่งกลางคืนก็บ่เห็นหยัง
ไม่เห็นอะไรคือเงียบกริบมันนะคะ
เงียบบ่เห็นมีหยังเลย
บอกว่าถามเพิ่นบ่ขอเพิ่นเนี่ยว่าบอก
อืม
โอ้ย
เพิ่นเนี่ย
ก็ขออยู่ก็เลี้ยงก็หยังก็เอาข้าวหวานเอาหมากเอาผู้มาให้เว้าอยู่ก็
ขออยู่ติ
โอ้ค่ะ
ก็บ่เห็นเพิ่นวางใดเนาะมันก็มิดอยู่
อืม
เนี่ยเจ็ดหาเก้าเขาได้แล้วนี่ยังอยู่สิบ
จ้ะ
ก็เลี้ยงเพิ่นเบิด
เจ็ดคนได้
จ้ะ
นั่นแหละว่าอยากหมากก็เอาหมากมาให้
หนึ่ง
อืม
หนึ่งหกศูนย์เขาได้ได้อยู่
ไม่ต้องเอากล้วยนะคะเพราะแกอิ่มแล้วอันนี้กล้วย
นี่นะครับ
หนึ่งหนึ่งยังอยู่หนึ่งหนึ่งเด้อ
อ่า
เจ็ดห้าเก้านะครับ
หาหาเก้าหนึ่งหนึ่งกับบ่มี
แปดเก้าหนึ่ง
อืมบ่มีเลย
อ่า
นะครับเนาะหนึ่งหกศูนย์บ้านเลขที่นะครับ
ก็ลองเจ็ดหนึ่งหนึ่งดู
อืม
แล้วก็หนึ่งหนึ่งเป็นเขี้ยกล้วยนะครับ
อืม จะเอาสองตัวนะ
อ่า
เนาะหวีกล้วยสิบเอ็ดหวีนะครับ
ห้าไม่ออกสองตัวห้าบ่เข้าสามตัวห้าห้าเข้าสองตัว
จ้ะ แต่ดวงเราได้สองตัวนะคะ
อืมสองตัวก็ดีเลย
ค่ะ สองตัว
นี่นะครับ
อืมสองตัวพอดี
แต่ว่า
งวดที่แล้วนะครับ
หลายๆใบ
ก็ได้เก็บห้าเก้านะครับ เลขถูก
เดี๋ยวไปส่องดูกับเอสฝนนะคะ
แปดเก้าหนึ่งนะครับณวันเลขที่หนึ่งหกศูนย์นะครับ ส่วนหวีกล้วยนะครับก็นับได้ทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดหวีนะครับเนาะ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าไฟส่องแล้ว
หวีกล้วยก็นับได้ทั้งเบิร์ดสิบเอ็ดหวีนะครับ
ตัวเลขก็เป็นสีขาวหมดนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งกระดาษ
บ่เห็นหยังเลยค่ะว่างๆก็เบิ่งแต่โทรศัพท์
อ่ะ
เบิ่งแต่เลข
อืม
อังบ่มีตัวที่เอากันมันหลายตัวเขา
นี่ค่ะแนวทางเจ็ดห้าเก้ากับหนึ่งหนึ่งนะคะ
อันเบิ่งหลายอาจารย์พูด
อ่ะ
ครับ
จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็
อืมนะครับ
ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ
ขอบคุณคุณแม่หนูแดงนะครับเนาะที่ให้
จ้า
จ้า
มาทำคลิปในเมื่อนี้นะครับเนาะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า
ครับผม
ขอให้คุณแม่โชคโชคมันหมาใน
จ้
ครับ
งวดวันที่สิบเจ็ดนี้นะคะ
า ขอให้สมพรปากขอให้ร่ำได้ด้วยทุกคนเนาะ
จ้า จ้า
ขอให้โชคดีน้ำกัน
ครับ
จ้า
ครับ
จ้า ขอบคุณค่ะ
จ้าเจ๊
ครับผมขอบคุณ
สวัสดี
ดาเจ๊
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ฝนก็ได้
จ้า
ครับ